ก่อนที่ผมจะเริ่มทำธุรกิจอะโทมี่ผมเป็นพนักงานมหาวิทยาลัยในคณะของโรงพยาบาลประจำมหาวิทยาลัยครับ ภรรยาของผมคือคิมอึนเฮ Star Master เคยเป็นครูคณิตศาสตร์ม.ปลายครับ <laughs> ตอนที่พวกเราสองคนแต่งงานและเริ่มอยู่ด้วยกัน แม่ยายของผมก็ได้ฟังเรื่องราวอะโทมี่จากคนรู้จักแล้วก็มาหาพวกเราครับ ท่านให้เฮโมฮิมกับผม และให้เครื่องสำอางกับภรรยาผมแล้วก็พูดว่าลูกเขยเอ้ย โดนรังสีที่โรงพยาบาลเยอะใช่ไหมอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดีสำหรับคนที่ทำงานด้านรังสีนะ ตอนเรียนมหาวิทยาลัยผมก็เรียนวิชาเอกด้านรังสีครับป.โทก็เรียนวิชาเอกด้านการประมวลผลภาพทางการแพทย์ผมเรียนด้านรังสีมาตลอด7ปีครับแต่คำว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดีต่อรังสีนี่เป็นไปได้หรือไม่ครับคิดว่าผมกินหรือไม่กินครับครับไม่กินครับ ผมคิดมาตลอดว่าผมรู้เยอะครับแต่เพิ่งมารู้ว่าถ้าได้รับรังสีเยอะๆภูมิคุ้มกันจะตกลงแต่สิ่งที่ทำให้ภูมิคุ้มกันสูงขึ้นได้ก็คือเฮโมฮิมครับ แม่ยายไม่ได้บอกให้พวกเราทำอะโทมี่ไม่ได้บอกแบบนั้นแค่ให้เราลองศึกษาดูครับ แต่ว่าเราก็ปฏิเสธมาตลอด3ปีครับตอนที่เราทำงานหาเงินกันทั้งคู่ในโซลเราก็พอที่จะอยู่ได้แต่พอมีลูกเท่านั้นแหละครับชีวิตในโซลก็เริ่มยากขึ้นครับเมื่อประมาณ6ปีครึ่งก่อนหน้านี้ผมลองไป Success Academy 2 วัน 1 คืนตามคำแนะนำของแม่ยายครับ ตอนนั้นจัดที่ซงอีซานครับที่เดียวประมาณ 2,500 คนครับ แต่ว่าผมเห็นคนมาประมาณ 5-6,000 คนผมนี่ตกใจทีเดียวเลยครับแล้วก็ได้เห็นผู้ประสบความสำเร็จมากมายบนเวทีทั้งคุณป้าร้านซักรีดคุณป้าร้านทำผมคนขับรถคนขับรถแบ็คโฮพวกเขาต่างจากเราหรือเหมือนกับเราครับครับเมื่อผมเห็นคนที่เหมือนกับพวกเรามีรายได้6ล้านบาทต่อปีก็เลยคิดว่าหรือจะไม่ใช่ network ที่แบบผมเคยรู้จักนะคนที่มีความสามารถถึงประสบความสำเร็จได้นี่คือธุรกิจเครือข่ายที่ผมรู้จักผมเลยคิดว่าไม่ใช่สิ่งที่ผมควรทำทีนี้ผมก็เลยกลับไปโซลแล้วก็เริ่มศึกษาอะโทมี่ครับ network คืออะไรอะโทมี่คืออะไรและอะโทมี่ต่างจาก network อื่นอย่างไรวันนี้ถึงแม้จะเป็นช่วงสั้นๆครับแต่เรามาทำความรู้จักกันดีกว่า กับแผนการตลาดของอะโทมี่กันครับผมคิดว่าเรามี3วิธีในการหาเงินนะครับ อย่างแรกคือการได้รับเงินเดือนครับ อย่างที่2คือการทำธุรกิจครับอย่างที่3คือพ่อแม่มีเงินจำนวนมากครับ เลยมีมรดกที่ทำให้รุ่นลูกของเราอยู่กินสบาย ทั้งหมด3วิธีด้วยกันเอาข้อ3ออกดีไหมครับงั้นเอาออกเลยนะครับงั้นก็มีวิธีได้เงินเดือนกับวิธีทำธุรกิจครับ ทุกคนครับเงินเดือนที่ได้รับนี้เป็นคนรวยได้ไหมครับครับเราต้องได้เงินเดือนเท่าไหร่ถึงจะเป็นคนรวยได้ครับ ถ้าได้เงินเดือน 300,000 เป็นคนรวยได้ไหมครับ เพื่อนผมเป็นหัวหน้ากองทุนบริษัท S ทำหน้าที่ดูแลทรัพย์สินครับ ผมเลยถามเพื่อนดูครับ ว่าสาขาเธอมีใครได้เงินเดือนมากกว่า 300,000 ไหม เธอบอกว่าหัวหน้าสาขาได้มากกว่า 300,000 นะครับแต่ว่าเขาอายุมากกว่า 45 ปีแล้ว แล้วก็เหลือเวลาทำงานอีกไม่มากแล้วครับ คิดว่าเขาได้ 300,000 ตั้งแต่เริ่มงานไหมครับไม่หรอกครับค่อยๆเพิ่มจาก 90,000 120,000 พอวันหนึ่งได้ 300,000 ก็เหลือวันที่ทำงานได้อีกไม่นานครับผมเองก็เคยเป็นมนุษย์เงินเดือนการที่เราเป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วก็เป็นคนรวยไม่ได้ทุกคนคงเข้าใจใช่ไหมครับวันนี้รู้สึกว่ามีผู้ชายมาเยอะแล้วที่นี่ผู้ชายจะต้องหันไปมองที่ไหนครับมองไปทางทำธุรกิจครับแล้วถ้าจะทำธุรกิจต้องใช้อะไรครับครับต้องใช้เงินครับแล้วมีอะไรครับ ประสบการณ์ครับความสามารถครับ มีของอีกมากมายที่จำเป็นครับดังนั้นบริษัทต่างๆบริษัท network ต่างๆมากมายเขาจะพูดแบบนี้ครับถ้าเราจะทำธุรกิจไม่ว่าจะธุรกิจอะไรก็ตามจะต้องใช้เงินเป็นแสนเป็นล้าน แต่ถ้ามาบริษัทเราจ่ายแค่ 150,000 จ่ายแค่ครั้งเดียวเราจะให้สิทธิ์ในการทำธุรกิจที่ได้ถึงหลักล้านครับ ฟังแล้วโอเคไหมครับ ไม่โอเคเหรอครับงั้นผมลดให้แล้วกันครับจ่ายแค่ 15,000 จ่ายแค่ครั้งเดียวจะให้สิทธิ์ในการทำธุรกิจที่ได้ถึงหลักล้านครับ โอเคไหมครับ โอเคใช่ไหมฮะ แต่ว่าสิ่งที่ต้องคิดให้ดีนะครับ Network Marketing เนี่ยเมื่อเราสมัครใช่ไหมฮะ แล้วพอเราแนะนำใครสักคนมาอยู่ข้างล่างแล้วคะแนนที่เกิดจากข้างล่างตรงนั้นก็จะขึ้นมาเป็นคะแนนและค่าคอมของเราแต่ตอนสมัครเราจ่ายแค่ 15,000 แล้วคนที่จ่าย 15,000 เพื่อสมัครมีสักกี่คนครับ ไม่มีแหละครับ ถ้าตอบว่าไม่มีมันน่าเศร้าไปหน่อยนะครับอย่างน้อยคนหรือ2คนได้กี่คนครับ1หรือ2คนครับยิ่งเวลาผ่านไปธุรกิจก็ไปต่อไม่ได้ครับแต่อะโทมี่ของเราไม่มีค่าใช้จ่ายในการทำธุรกิจ ค่าใช้จ่ายนี่ไม่มีเลยนะครับก็คือไม่มีค่าแรกเข้า เรียกง่ายๆว่าไม่มีค่าสมัครเลยนะครับ ไม่มีค่าแรกเข้า แล้วเคยได้ยินว่าเจ๊งในการทำขายตรงไหมครับใน Network Marketing ไหมครับ ไม่มีใครพูดว่าเจ๊งนะครับเพียงเพราะว่าจ่ายค่าสมัครครั้งเดียวหรอกครับแต่ถ้าเราอยากได้ค่าคอมเราจะต้องซื้อของทุกๆเดือนนะครับอันนี้เรียกกันว่ารักษายอดผมจะลองยกตัวอย่างว่า Atomy มีค่ารักษายอดนะครับยกตัวอย่างนะครับถ้าอยากได้รับค่าคอมต้องซื้อเฮโมฮิมเดือนละ10กล่องเขาถึงจะให้ค่าคอมก็กินไป1กล่องเหลือกี่กล่องครับ9กล่องครับแล้วต้องทำยังไงล่ะครับทีนี้ ขายสิครับพอขายจนหมดเดือนหน้าก็ต้องซื้ออีก10กล่องครับก็ต้องซื้อแบบนี้เรื่อยๆผ่านไปปีนึงก็ต้องซื้อต่อแต่ว่าขายไม่ได้แล้วทีนี้เกิดอะไรขึ้นล่ะครับกลายเป็นเยอะเกินครับแต่ยอมแพ้ถึงกับสิ่งที่ทำมาทั้งหมดไม่ได้ใช่ไหมฮะเลยต้องมีหนี้บ้างและขายบ้านบ้างเขาถึงบอกว่าเจ๊งไงครับแต่ของ Atomy ไม่มีค่าสมัครครับไม่มีค่ารักษายอดที่แต่ละเดือนต้องซื้อเท่าไหร่ด้วย ไม่มีทั้งสองอย่างเลยครับแล้วก็ไม่มีการตัดยอดครับไม่ตัดยอดรายเดือนรอจนกว่าจะได้ 300,000 เลยนะครับ 300,000 แต้มก็ไม่หายไปไหนด้วยถึงตอนนี้นะครับผมเห็นได้ว่าค่าสมัครก็ไม่มี ค่ารักษายอดก็ไม่มี ไม่มีการตัดคะแนนใดๆอีก ผมเลยรู้ครับว่ามันโอเคนี่นะของอะโทมี่ไม่มีอะไรที่เสียเงินครับถ้าจะทำธุรกิจไปแล้วจะเลิกทำมีอะไรเสียหายไหมครับ ไม่มีครับแต่ว่าธุรกิจไปได้ด้วยดีมันก็จะเกินคาดครับตัวผมเองไม่เคยทำธุรกิจนะครับ ผมถึงคิดถึงแม่ผมตอนเด็กๆครับถ้ามีใครมาเยี่ยมแม่ที่บ้านให้แม่นอนสบายๆแล้วให้แม่มาสก์หน้าขายของแล้วค่อยไปผมคิดแบบนี้ครับคิดว่าต้องขายของให้ได้เยอะๆถึงจะสำเร็จครับ แต่ตัวผมเองไม่เคยทำธุรกิจมาก่อนเลยครับผมคิดว่าทำไม่ได้แน่ๆคุณผู้หญิงผู้หญิงมาทางนี้สิครับลองนอนลงดูเดี๋ยวผมมาสก์หน้าให้แบบนี้ บอกเพื่อนช่วยซื้อแปรงสีฟันสักอันหน่อย ผมทำไม่ได้จริงๆครับพอศึกษามาถึงจุดนี้ผมคิดว่าผมไม่น่าจะทำอะโทมี่ได้ผมเลยศึกษาเพิ่มครับผมเคยคิดว่าผมทำอะโทมี่ไม่ได้แน่ๆ ผมเลยยิ่งศึกษาแหละครับเขาบอกอะโทมี่ไม่มีระบบแนะนำคนนะครับ แล้วก็สะสมคะแนนไม่จำกัดชั้นลึกด้วยครับ และยังบอกว่ามีรายได้อย่างต่อเนื่องได้ แต่ต้องอยู่ในระบบครับ ผมเคยทำงานบริษัทในโซล แต่ผมก็เขียนหนังสือลาออกเพราะว่า3เหตุผลนี้แหละครับแล้วก็กลับมาแทกูเพื่อเริ่มทำอะโทมี่ครับอะโทมี่แบ่งเป็น2กลุ่มนะครับกลุ่มซ้ายและกลุ่มขวาโดยเริ่มจากตัวเราครับเราก็แค่แนะนำเราลองใช้สินค้าก่อนถ้าใช้ได้เราก็แนะนำต่อไปครับแนะนำให้ป้าให้คุณน้าให้หลานให้น้องแนะนำให้เพื่อนประถมเพื่อนม.ปลายป้าซักรีดป้าทำผมแนะนำต่อไปแบบนี้แหละครับแต่เมื่อผมโทรไปหาป้าป้าบอกนี่นายขายตรงใช่ไหมขายตรงแล้วเรื่องใหญ่นะ ห้ามมาชวนฉันไปทำสัมมนานะผมบอกเลยครับว่าลองใช้สินค้าดูสิครับสินค้าดีครับของดีนะงั้นให้ของใช้แล้วกันพอไปหาน้าพูดเหมือนกันแต่พอไปหาหลานหลานพูดแบบนี้ครับหลานหลานมานี่สิเรายังเด็กอยู่ตอนนี้ซื้อสินค้าที่ไหนบ้างสมัยนี้เด็กๆเขาซื้อสินค้าที่ไหนกันนะ อ๋อก็ซื้อในอินเทอร์เน็ตกันครับอะโทมี่เองก็เป็นอินเทอร์เน็ตช้อปปิ้งมอลล์เหมือนกันเวลาอยากได้ของอะไรเข้าเว็บเพจไปซื้อได้เลย ตอนนี้เลี้ยงลูกอยู่นี่ทิชชู่เปียกเขาก็มีโลชั่นก็มีของเยอะจริงๆจะซื้ออะไรก็ซื้อได้เลยทีนี้หลานก็ถามว่า แล้วทำยังไงถึงจะได้เงินล่ะ เธอก็แค่แนะนำคนให้รู้จักอะโทมี่และเขามาอยู่ฝั่งซ้าย แล้วก็แนะนำคนมาต่อฝั่งขวาอีกเขาคือคนที่จะอยู่ตรงนี้แหละครับแล้วคนนั้นก็ถามว่าให้ทำยังไงอ๋อคุณเหรอครับก็แนะนำให้คนมาอยู่ฝั่งซ้ายก็ให้เขาแนะนำคนมาต่อฝั่งขวาของเขาก็แค่แนะนำต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับคิดว่าเรารู้จักคนตรงนี้ไหมครับ ไม่รู้ครับเพราะว่าเราไม่ได้แนะนำเข้ามาครับเรารู้จักแค่วงกลมที่เราเป็นคนแนะนำแต่อะโทมี่ไม่มีระบบแนะนำคนครับ ถ้าคนที่เราแนะนำมาสมัครซื้อของเราจะได้แต้ม 100% แต่ถ้าคนที่เราไม่ได้แนะนำมาซื้อของเราจะได้แต้มน้อยมากหรือแทบจะไม่ได้เลยแต่อะโทมี่ไม่มีระบบแนะนำคนแบบนี้ครับไม่ว่าเราจะแนะนำคนนั้นหรือคนนี้แนะนำ ขอแค่อยู่ข้างล่างเราครับไม่ว่าใครก็ตามซื้อของไม่ว่าจะซื้ออะไรก็ตามแต้มจะขึ้นมาหาเรากี่เปอร์เซ็นต์ครับ กลับดังอีกนิดครับได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ ครับ 100% เลยครับ และลำดับชั้นเขาก็ไม่ได้ตัดชั้นอะไรไว้ครับไม่ได้ตัดเป็นชั้น1ชั้น2บางบริษัทเขาให้แต้มถึงชั้นที่10ที่เหลือเขาไม่ให้ครับบางบริษัทเนี่ยนะครับเขาให้แค่ถึงชั้นที่50แต่อะโทมี่ไม่มีแบบนี้ครับ ใต้เราชั้นที่100 1,000 10,000 เราจะแนะนำหรือไม่ แต่ถ้าอยู่ใต้เราเขาจะให้แต้มเรากี่เปอร์เซ็นต์ครับ ให้ 100% ครับไม่มีระบบแนะนำคนไม่จำกัดชั้นลึกสะสมคะแนนไม่จำกัด เลยรู้สึกแบบนี้ครับถ้าเป็นเรื่องจริงนี่สุดยอดไปเลยนะครับผมคิดว่าถ้าเป็นแบบนี้ผมก็คงทำได้แหละครับผมเป็นคนแชร์กูครับ ส่วนคนภาคคยองซังเป็นยังไงล่ะครับ เป็นคนนิ่งๆเฉยๆนะครับผมเองก็แบบนั้นแหละครับไม่ค่อยพูดแล้วก็พูดไม่เก่งแหละครับแต่ถ้าผมไม่ยอมแพ้ผมแนะนำคนไป แล้วเขาก็แนะนำคนต่อแล้วก็แนะนำต่อต่อต่อไปเรื่อยๆผมเองก็จะมีกลุ่มที่ใหญ่ผมเองก็จะประสบความสำเร็จได้คิดแบบนี้แหละครับ ผมกับ Star Master คิมอึนเฮแนะนำทั้งญาติเพื่อนคนรู้จักแนะนำมาสมัครก็ไม่ถึง50คนแล้วต้องทำยังไงล่ะครับ ต้องออกไปใช่ไหมล่ะครับออกไปไปหาป้าร้านซักรีดป้าร้านทำผมแล้วก็ให้เขาสมัครให้ได้มากที่สุดแต่ว่าคิดว่าพวกเขาที่พูดมาจะทำธุรกิจไหมครับ คนที่จะทำธุรกิจมีไม่กี่คนหรอครับไม่ทำธุรกิจกันหมดหรอครับแต่สินค้านี่เขาซื้อไหมครับ มีคนที่ซื้อก็เยอะครับคนที่ไม่ซื้อก็เยอะเช่นกันนะฮะ สมัครสมาชิกฟรีก็เลยสมัครแต่คนที่ลองใช้แล้วเกิดการแนะนำไปเรื่อยๆจนถึงตอนนี้มีมาสมัครไม่น่าจะถึง100คนครับแต่ว่าข้างล่างผมนี่มีสมาชิกเพิ่มมากี่คนกันครับ พันคนหมื่นคนเหรอครับ และของที่หมื่นคนซื้อแต้มก็ขึ้นมาถึงผมครับตอนนั้นผมมีไม่เท่าไหร่แล้วครับแต่เมื่อเวลาผ่านไปสัก6ปีครึ่งสมาชิกของผมก็มีประมาณแสนคนครับ คืออนาคตของทุกคนนะครับคือจำนวนสมาชิกที่ทุกคนจะทำได้ในอนาคตอยู่แล้วเพราะไม่มีระบบแนะนำคนไม่มีการจำกัดชั้นลึกสะสมคะแนนก็ไม่จำกัดครับและเหตุผลที่ใหญ่ที่สุดคือที่ผมเลือกอะโทมี่ครับก็คือการมีรายได้อย่างต่อเนื่องครับอะโทมี่ถ้าเดือนนี้ให้ 600,000 เดือนหน้าไม่ให้อะไรเลยคิดว่ามันน่าดึงดูดไหมครับไม่ละครับผมอยากมีรายได้ต่อเนื่องแบบนี้มากๆครับ มีบางคนบอกครับว่าอายุแบบนี้แค่ทำงานก็พอจะมาต้องการรายได้ต่อเนื่องแบบนี้ทำไมแต่ว่าผมกับเพื่อนไม่เหมือนกันครับ ผมไม่แข็งแรงนะครับตอนผมเป็นทหารได้รับบาดเจ็บที่เอวกระดูกแตกไป2ซี่พอเป็นแบบนั้นตอนเป็นพลทหารระดับ2ระดับ1หรือระดับสูงก่อนจะได้เป็นจ่าก็ปลดประจำการพอดีครับพอปลดประจำการก็ไม่รู้จะทำยังไงคนป่วยที่เอวไม่ดีทำอะไรได้บ้างตอนนั้นผมก็เป็นนักศึกษาอยู่สิ่งที่นักศึกษาทำได้คืออะไรครับใช่ครับการเรียนผมตั้งใจเรียนมากๆจนได้ทุนแล้วก็สอบเข้าวิทยาลัยพยาบาลได้ด้วยอัตราการแข่งขัน1ต่อ100นะครับ แล้วผมก็ได้เข้าเรียนครับ อันนี้คนเคยรู้ถ้าเจ็บเอวแล้วจะเจ็บตรงไหนเจ็บขาด้วยใช่ไหมครับตอนที่เลิกงานแล้วกลับบ้านเนี่ยด้วยความที่ผมเป็นคนแทกูผมเลยหาบ้านแถวที่ทำงานเลยเดินแค่10นาทีก็ถึงครับแต่ว่าทางนั้นมันลำบากมากๆผมต้องค่อยๆเดินค่อยๆเดินครับ ต้องนั่งมาพักริมถนนแล้วก็ค่อยๆเดินครับเมื่อกลับถึงบ้านก็ต้องเอาหมอนมารองขาแล้วก็นอนแล้วก็ทำงานนอนแล้วก็ไปทำงานแบบนี้ครับชีวิตมันวนไปวนมาครับที่มันเจ็บขาเนี่ยนะครับหัวหน้าครอบครัวไม่เกี่ยวว่าผู้ชายหรือผู้หญิงทุกคนเจ็บได้ใช่ไหมครับ ไม่ได้หรอครับหัวหน้าครอบครัวป่วยไม่ได้หรอครับเมื่อมองไปข้างๆมีภรรยามีลูกที่เพิ่งเกิด ก็ต้องกัดฟันแล้วก็ไปทำงานต่อละครับเอวผมนี่จะทนได้ถึงเมื่อไหร่กันผมกังวลอยู่ตลอดเลยล่ะครับสิ่งที่ผมหวังกับตัวเองล่ะครับ ถ้ามีอะไรก็ตามที่ทำให้ได้เงิน 60,000 90,000 ต่อเดือน อย่างน้อยอย่างน้อยเลยก็จะใช้ชีวิตอยู่ได้ แต่ไม่ว่าจะพยายามหาเท่าไหร่นะครับคิดว่ามีหรือไม่มีครับไม่มีแล้วครับ ถ้ามีอสังหาริมทรัพย์สัก30ล้าน60ล้าน ถ้าเอามาแบ่งเป็นห้องเช่าถึงจะได้ประมาณ 90,000 ครับแต่ว่าบ้านผมที่โซลมีห้องนั่งเล่นกับห้องนึงเป็นของภรรยาอีกห้องคือของผม แล้วคนอย่างผมจะมีอสังหาริมทรัพย์ได้ยังไงล่ะครับ แต่อะโทมี่ล่ะครับการมีรายได้ที่มั่นคงเนี่ยเป็นไปได้นะครับ ผมก็เลยเลือกงานนี้ครับเลือกที่จะลาออกจากโซลแล้วก็ลงไปตั้งใจทำธุรกิจมากๆคนอื่นนี่เขาบอกกันว่าผ่านไปสัก3ปีก็เป็น auto sales ได้เดือนละ 60,000 90,000 แล้ว เราสองคนตั้งใจไว้ว่าผ่านไปสัก3ปีต้องได้ 300,000 ก็เลยตั้งใจทำงานครับทีนี้ผ่านไปไม่ถึง3ปีก็ได้เข้า Leader Club แล้วครับตอนที่เราเข้า Leader Club ครอบครัวเราเกิดเรื่องใหญ่ครับ เรื่องอะไรเนี่ยแหละครับเอวผมที่ทนมาตลอดก็ถึงขีดจำกัดของมันแล้วล่ะครับผมท่อนล่างเป็นอัมพาตก็เลยโดนอุ้มขึ้นรถพยาบาลแล้วก็ไปรักษาอาจจะคิดว่าภรรยาผม Star Master คิมอึนเฮทำงานได้แต่ว่าตอนนั้นนะครับเธอท้องลูกแฝดอยู่ท้องใหญ่มากเลยครับผมอยู่โรงพยาบาลกระดูกภรรยาผมอยู่แผนกสูตินารี เราสองคนเข้าโรงพยาบาลพร้อมกันครับ ผมไม่เคยหยุดพักงานเลยนะครับแม้แต่ครั้งเดียว แต่ผมกังวลมากเลยครับถ้าเราทำงานไม่ได้ 3-4 เดือน รายได้เราจะตกลงหรือเปล่า partner จะจากเราไปไหมสายงานเราจะพังลงไหมคิดกังวลแบบนี้แหละครับแต่ทำยังไงล่ะครับเราทำงานไม่ได้เดือนมกราคม 2016 ครับ ผมนอนอยู่ที่โรงพยาบาลกำลังนอนอยู่เลยครับแต่มีข้อความจากอะโทมี่โอนเงินให้ 360,000 ครับแล้วก็เดือนกุมภาพันธ์มีเงินเข้าให้ 360,000 อีกครับมีนาคมอะโทมี่ก็โอนให้เข้า 390,000 ครับมีเงินโอนเข้ามาแบบนี้แหละครับเมื่อผมเห็นผมก็เลยรู้สึกครับว่า โชคดีมากๆจริงๆที่เลือกอะโทมี่ครับเพราะว่าผมเคยทำงานโรงพยาบาลมหาวิทยาลัย เห็นทางโรงพยาบาลให้วันลาป่วยกับรุ่นพี่3เดือนเมื่อครบ3เดือนก็ต้องมาทำงานใหม่ทีนี้ยังเจ็บอยู่จะให้ทำยังไงล่ะครับถ้าทำไม่ได้ก็ต้องลาออกใช่ไหมครับต้องออกมา แล้วคนป่วยอย่างผมจะทำอะไรได้ล่ะครับคิดอะไรไม่ออกเลยครับผมผ่าตัดแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็ยังเจ็บอยู่ครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับรายได้ตอนนี้เดือนละ 600,000 บาท แล้วได้แบบนี้ในทุกๆเดือนครับเลยไม่กังวลอะไรครับถ้าเจ็บเอวผ่าตัดใหม่ได้ครับผมเลย <laughs> ขำแบบนี้ครับ ผมเลยอยากจะบอกกับ ทุกคนที่นี่นะครับว่าถึงไม่อยากจะทำอะโทมี่ก็ทำเถอะครับ เพราะว่าวันหนึ่งคงไม่มีใครที่ต้องอด ไม่มีคนที่ไม่มีข้าวสารใช่ไหมครับ ไม่ใช่ตอนนี้นะครับแต่ถ้าในอนาคตอายุมากทำงานไม่ได้หรืออยู่ๆไม่ได้ทำงานหรือว่าป่วยเราจะต้องหาสิ่งที่ทำให้เราได้เงินตลอดล่วงหน้าใช่ไหมฮะ เมื่อกี้ผมบอกว่าผมเคยทำงานที่ไหนนะครับ ครับผมเคยทำงานที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยพวกคุณคิดว่าจะทำงานได้ถึงอายุเท่าไหร่ครับ100ปีเลยครับ ครับสิ่งที่ผมรู้สึกได้ตอนทำงานก็คือคนเราไม่ได้ตายง่ายๆแน่นอนครับ ยังไงเขาก็ต้องช่วยให้รอดแหละครับและเทคโนโลยีการแพทย์ของเรานี่ดีที่สุดในโลกเลยครับดังนั้นทุกคนครับอาจจะเป็นในอนาคตตอนเราอายุ 60-70 ถ้าอยากให้ใช้ชีวิต30 ปีที่เหลือของเราแบบสบายๆคุณต้องเลือกอะโทมี่ตอนนี้นะครับเกาหลีมีประชากร50ล้านคนด้วยกันนะครับเขาบอกว่าถ้าไม่นับเด็กเอาแต่ผู้ใหญ่จะมีประมาณ40ล้านคนครับแต่สมาชิกอะโทมี่เกาหลีตอนนี้มีประมาณ3ล้านกว่าคนแล้วนะครับเท่ากับสมัครแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ครับประมาณ 9-10% ครับอีก 90% ไม่ได้สมัครครับ อะโทมี่ในเกาหลีเองก็ยังเหลือที่อีกเยอะทีเดียวแต่เราสามารถไปทั่วโลกด้วย One Server เมื่อกี้ที่เล่าไปว่าแนะนำหลานนะครับต่อไปมีคนรู้จักอยู่ที่อเมริกาพอแนะนำเสร็จเขามีคนรู้จักอยู่ที่ออสเตรเลีย พอแนะนำเสร็จ เขารู้จักคนที่กัมพูชาแล้วก็ไปต่อถึงรัสเซียทุกคนสามารถที่จะสร้าง partner ขยายไปได้เรื่อยๆทั่วโลกแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้อะโทมี่เปิดแล้ว 13 ประเทศด้วยกัน ถ้างั้นเรารวมประชากรประเทศที่เปิดแล้วในปีนี้กับจะเปิดในปีหน้าได้กี่คนครับ 3,000 ล้านคนแล้วนะครับ ตอนนี้คนพวกนี้นะครับ ต้องไปอยู่ใต้คนอื่น หรือต้องมาอยู่ใต้เราครับ ครับ ต้องมาอยู่ใต้เราครับ แต่ว่าเราพูดอังกฤษไม่ได้จีนไม่ได้อินเดียไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ถ้าคนข้างล่างเราตั้งใจบอกต่ออะโทมี่จะถูกแนะนำต่อไปเรื่อยๆครับ คิดว่าจะมีคนจีนมาไหมครับ คนอินเดียจะมาไหมครับ ครับยังไงก็มาแน่ๆแหละครับ ดังนั้นอะโทมี่เริ่มทำตอนนี้ยังไม่สายครับ เหลือประชากรอีก 3,000 ล้าน อังกฤษยุโรปลาตินอเมริกายังรวมอยู่ด้วยนะครับ ถ้าเพิ่งเริ่มก็ไม่ต้องกังวลอะไรครับ เดี๋ยวผมจะขอพูดถึง General Commission และ Master Tip Bonus นิดหนึ่งนะครับ อะโทมี่ของเรานะครับจ่ายค่า Commission 35% ด้วยกัน คือกฎหมายขายตรงของเกาหลีครับ ตอนนี้อะโทมี่ของเราเป็นบริษัท 1 ล้านล้าน แล้วยอดขาย 1 ล้านล้านค่าคอมประมาณเท่าไหร่ครับ ครับ ถูกต้องครับ 3,500 ล้านครับ แล้วแบบนี้เอา 3,500 ล้านมาแบ่งยังไงครับ คือระบบค่าตอบแทนของ Atomy ครับ Atomy มี General Commission ที่ดูว่าระบบ Atomy แค่ไหน ต่อไปคือ Mastership Bonus ให้เมื่อเราได้รับตำแหน่งครับ และ Education Commission แบ่งเป็น 3 ข้อด้วยกัน ดู General Commission ก่อนนะครับ แค่คุณสร้างผู้บริโภคให้เยอะๆ ทั้งซ้ายและขวา เมื่อแต้มสะสมได้เป็น 300,000 นะครับ 300,000 PV ครับ และ PV ส่วนตัวได้ 300,000 เหมือนกันนะครับ ได้กี่คะแนนครับ ครับ 15 คะแนนครับ ถ้าได้ 700,000 700,000 ครับ จะได้ 30 คะแนนครับ มีตารางแบบนี้นะครับ และคุณก็จะได้รับ General Commission ครับ สิ่งสำคัญในตารางนี้นะครับ มันมีตั้งแต่ 300,000 PV ไปจนถึง 50 ล้าน PV ด้วยกันนะครับ แต่ไม่สูงเกินกว่า 50 ล้าน PV ครับ แปลว่าอะไรครับ Atomy เรามีจุดสูงสุดของรายได้นะครับ ไม่ว่าจะมียอดขายเยอะแค่ไหน วันหนึ่งไม่เกิน 300 คะแนนแน่นอนนะครับ เป็นเงินก็ประมาณ 40,000 บาทครับ ดังนั้นเดือนหนึ่งค่า General สูงสุดแค่ 1,500,000 บาทเท่านั้นนะครับ เอาเงินไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วครับ แล้วที่เหลือใครเอาไปครับ บริษัทเอาไปเหรอครับ ไม่ใช่นะครับ แต่ว่าเอามารวมกันไว้ทั้งหมดครับ แล้วเอามาให้มือใหม่ครับทำไมเป็นแบบนี้ล่ะครับ จุดที่ได้คะแนนมากที่สุดเมื่อเทียบกับ PV คือตรงไหนครับ ดูได้จากตารางครับ บางคนอาจจะรู้สึกว่าแค่แมท 300,000 300,000 ยังไม่เคยทำได้เลย เมื่อไหร่จะได้ 50 ล้าน 50 ล้านกันล่ะ ทุกคนรับความสำเร็จของ Atomy แรกคือ ถ้าเราไม่ยอมแพ้จนกว่าเราจะได้ 300,000 300,000 ทุกวัน วันนี้คือเคล็ดลับความสำเร็จของ Atomy ครับ ถ้าเราไม่ยอมแพ้จนแมท 300,000 300,000 ทุกวันนะครับ 700,000 700,000 6 ล้าน 6 ล้าน 20 ล้าน 20 ล้าน แบบนี้ครับ จนถึง 50 ล้าน 50 ล้าน มันจะขึ้นมาด้วยกฎของการยกกำลังครับ ขอให้ไม่ยอมแพ้จนกว่าจะได้วันละ 300,000 300,000 นะครับ ต่อไปก็คือ Mastership Bonus ครับ Mastership Bonus ถ้าเราคิดเป็น 100 ประธานเราสร้างอะไรขึ้นมาครับ ถ้าเราคิดเป็น 100 ก็แบ่งออกมาครึ่งหนึ่งเลยครับ ไว้สำหรับ Sales Master อะโทมี่ของเรามี 7 ตำแหน่งครับ ซึ่งเหมือนบอก Sales Master ที่เป็นมือใหม่ว่าเอาไปแบ่งกันนะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ครับ มันเป็นแบบนี้เองครับ ต้องรีบทำให้ได้เงิน 60,000 90,000 บาทให้ได้ครับ ถ้าได้ 60,000 90,000 ก็พอที่จะอยู่ได้แล้วนะครับ แต่กว่าจะถึง 90,000 60,000 มันยากจริงๆครับ ดังนั้นจึงเอาครึ่งหนึ่งมาแบ่งให้เป็นในส่วนของ Mastership Bonus มาให้ Sales Master แล้วเอาอีกครึ่งหนึ่งมาให้ Diamond จนถึง Imperial Master ครับ คิดแบบนี้ก็ได้ครับ Sales Master คืออะไรเหรอครับ ตอนที่ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาสามารถที่จะได้ฝั่งละ2 ล้าน 5ภายใน 15 วัน ก็จะเป็น Sales Master ครับ จะได้ Mastership Bonus ประมาณ 15,000 บาท ส่วนภายใน 15 วันถ้าได้ General Match ได้ 300,000 300,000 ก็จะได้ประมาณ 15,000 นะครับ Mastership อีก 15,000 รวมกัน 15 วันก็จะได้ประมาณ 30,000 บาท รวมทั้งเดือนก็จะมีรายได้ 60,000 บาทครับ ก็ให้ทุกคนพยายามทำ Sales Master ให้เป็น Auto Sales Master ให้ได้แค่นี้ก็พอนะครับ ถ้าเราเป็น Sales Master ได้เราจะได้ Hemohim Evening Care 4 Set เป็นโปรโมชั่นนะครับ ตอนที่ได้รับตำแหน่งครั้งแรก Sales Master ทำคนเดียวได้หรือไม่ได้ครับ เราทำได้เพียงแค่สร้างผู้บริโภคเยอะๆครับ เราสามารถทำ Sales Master คนเดียวได้นะครับ แต่ว่าตั้งแต่ Diamond ขึ้นไปถึงตำแหน่งสูงจะไม่เหมือนกันนะครับ Diamond Master จับมือวิ่งด้วยกันกับเรา แล้วสำเร็จด้วยกันต้องสร้างเขาให้ได้ครับ เราถึงเป็น Diamond Master ได้ครับ ไปจนถึง Imperial ก็เหมือนกันนะครับ ธุรกิจนี้นะครับ มีเสน่ห์ตรงไหนเหรอครับ ถ้าเราอยากสำเร็จเราต้องทำให้คนข้างล่างเราสำเร็จครับ ผมได้เดือนละ 600,000 บาท แต่ถ้า partner ผมหาเดือนได้ละ 15,000 30,000 คิดว่าผมรู้สึกดีหรือไม่ดีครับ แน่นอนว่าไม่ดีครับ การที่ผมจะได้เดือนละ 600,000 ผมต้องให้คนอื่นสำเร็จเดือนละ 300,000 และข้างล่างเขาได้ 220,000 250,000 ต้องสร้างให้เขาได้รับแบบนี้เยอะๆครับ ถึงจะประสบความสำเร็จได้ครับ Diamond Master นั้น สร้าง Sales Master ซ้าย 2 คนขวา 2 คนได้ถึงจะเป็น Diamond Master ครับ แล้วก็ได้ Hemohim The Fame Evening Care 4 Set แล้วก็แท็บเล็ตครับ ต่อไปคือ Charlos Master ครับ Charlos ก็สร้าง Diamond Master ซ้าย 2 คนขวา 2 คนก็จะได้รับโปรโมชั่นได้รับเงินสด 50,000 บาท ตั๋วท่องเที่ยว 4 วัน 3 คืน 2 ที่นั่งครับ ต่อไป Star Master ครับ มี Charlos ฝั่งซ้าย 2 คน ฝั่งขวา 2 คนครับ ได้โปรโมชั่นเป็นเงินสด 300,000 บาทครับแล้วก็ตั๋วท่องเที่ยว4วัน3คืน4ที่นั่งด้วยกันครับต่อไป Royal Master ครับ สร้าง Star Master แบบผมฝั่งซ้าย2คนฝั่งขวา2คนก็จะได้เป็น Royal Master ครับเขาบอกว่าจะให้เงินเท่าไหร่นะครับ 1.5 ล้านครับ ให้ค่าเช่ารถนะครับส่วนตัวแล้วก็ให้ตั๋วท่องเที่ยวล่องเรือครูซ11วัน10คืนครับ Crown Master ครับ Crown Master สร้าง Royal Master ฝั่งซ้าย2คนฝั่งขวา2คนได้เงินสดเท่าไหร่นะครับ10ล้านครับ ให้รถเป็นโปรโมชั่นด้วยนะครับแล้วก็ได้ไปเที่ยวด้วยครับต่อไป Imperial Master ครับสร้าง Crown Master ซ้าย2คนขวา2คนครับ จะเป็น Imperial Master ได้จะได้เงินสด30ล้านบาทครับเขาบอกว่าได้เป็น Imperial จะให้แบงค์เป็นหมื่นวอนให้ด้วยการขนขึ้นรถโฟล์คลิฟต์ครับ และเขาก็ให้จริงๆนะครับ ทุกคนเคยเห็นแล้วใช่ไหมครับให้เป็นเงินสด30ล้านบาทครับเขายกให้ด้วยรถโฟล์คลิฟต์เลยครับและยังได้ไปเที่ยวด้วยให้เงินเดือนของคนขับรถแล้วก็เลขาด้วยนะครับจะมาบอกว่าอิจฉาจังเลยไม่ได้นะครับต้องคิดว่านี่เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราครับ ตัวผมต้องการรายได้แบบนี้เลยเริ่มทำธุรกิจ แต่ว่าภรรยาผมเป็นครูสอนอะไรนะครับ ครับ Star Master คิมอึนเฮเป็นครูสอนคณิตศาสตร์ครับเธอเอาโปรโมชั่นทุกอย่างมาบวกกันเลยครับได้ออกมาประมาณ36ล้านบาทครับแต่พอลองคำนวณดูแล้วว่าถ้าอะโทมี่ ทำสัก10ปีเขาบอกว่าเป็น Imperial ได้แต่ถ้าความสามารถไม่ถึงต้องทำ15ปี15ปีก็เป็น Imperial ได้ครับก็จะได้36ล้านบาทอยู่ดีครับ ก็เหมือนกับเราออมเงินเดือนละ 300,000 บาท แล้วได้คืนอีก10ปีเหมือนกันนะครับเขาเลยชอบจุดนี้แล้วก็ทำธุรกิจครับ แต่ละคนมีอะไรที่รู้สึกกับอะโทมี่ไม่เหมือนกันไหมครับทุกคนครับ การทำอะโทมี่คำที่เราควรพูดและไม่ควรครับคำที่ไม่ควรพูดนั่นก็คือเพราะอะไรเพราะอะไรและเพราะอะไร ฉันทำไม่ได้เพราะลูกฉันทำไม่ได้เพราะนู่นนี่ตอนนั้นผมไปบรรยายที่เกาะเชจูครับเขาบอกว่าเขาทำไม่ได้เพราะเป็นเกาะไม่ได้เพราะประชากรน้อยแต่คำพวกนี้ต้องเปลี่ยนเป็นว่าถึงอย่างนั้นถึงแม้ว่า เราต้องเปลี่ยนคำแบบนี้ครับเราถึงจะสำเร็จได้ผมเองก็เลี้ยงลูก3คนนะครับ ลูกชายลูกชายลูกชายครับลูกแฝดเป็นลูกชายครับทั้งสองคนเลยครับทั้งสองคนเลยครับแต่ว่าผมก็ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ เขาบอกว่าทำไม่ได้เพราะเป็นเกาะถ้าอย่างนั้นก็เข้ามาในแผ่นดินใหญ่ครับอะโทมี่มีนะครับตัวเราเป็นคนกำหนดขนาดธุรกิจครับถ้าเราอยากทำร้านขายถุงมือยางก็ขายไปครับถ้าอยากไปเจอเวทีโลกก็ทำแบบไปเวทีโลกเลยครับ เกาะเชจูเป็นเมืองที่มีคนต่างชาติมากที่สุดในประเทศนะครับใช่ไหมครับ อย่างนั้นก็ไปต่อที่เมืองนอกได้เยอะใช่ไหมครับครับดังนั้นต้องไม่พูดว่าเพราะอะไรแต่เป็นถึงอย่างนั้นถึงแม้ว่าให้คำเหล่านี้อยู่ในหัวและทำธุรกิจไปด้วยครับอะโทมี่ทำให้สิ่งที่ทุกคนฝัน และจินตนาการไว้เป็นจริงได้นะครับดังนั้นขอให้ทุกคนเข้าร่วมสู่ระบบความสำเร็จเข้าใจในแผนการตลาดผลิตภัณฑ์ของเรา และให้ทุกๆคนประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ครับ ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ